พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ในเมื่อตลาดเปิดลูกค้าก็มารวมกลุ่มกันมากมาย หลังจากจบดราม่าก็ขายของซะเลยสิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่กดข้ามโฆษณาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ ใครที่เมื่อวานได้อยู่ในไลฟ์สดของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างคะ ในแอปดำที่แกเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละ แต่ทีนี้นะคะ ในช่วงจังหวะที่แกเล่าเนี่ยมีคนเข้าไปในไลฟ์สดทะลุแบบ สองหมื่น กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กว่านี่แหละ บอกได้เลยว่าเยอะมาก คือมันเป็นเรื่องราวที่คือคนสนใจไงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น และมันเป็นอย่างที่ข่าวที่มันออกไปหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ยบอสบิ๊กก็เล่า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 เรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังปุ๊บปิดจบท้ายด้วยการขายของแบบฮิวใจกันไปเลยอ่านะคะ ใครที่แบบว่าเห็นใจใครที่แบบว่ารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็อ่าฮิวใจด้วยการซื้อของกันไปเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าผู้ชายคนนี้สามารถพลิกวิกฤตต่างๆนะคะ ให้เป็นโอกาสได้เสมอ คือคนเราอ่ะถ้าเกิดว่ามองเห็นโอกาสในทุกๆที่คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น ที่รอโอกาสที่คนจะหยิบยื่นให้ แต่ผู้ชายคนนี้นะคะแกสามารถที่จะหาโอกาสในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้อยู่ตลอดเลย ไม่แปลกใช่ไหมคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกจะรวยเร็วได้มากขนาดนี้ ไม่ได้แบบไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าผิดกฎหมาย แต่เพราะว่าแกเป็นคนขยัน เป็นคนที่มองเห็นโอกาสในทุกๆที่ และก็มันราบรื่นมากๆ แล้วมันไหลลื่นมากๆอะทุกคน แกเป็นคนที่พูดเก่งอยู่แล้ว ดังนั้นแกใช้ความสามารถเฉพาะตัวและก็พรสวรรค์ที่ได้มานี่แหละ ให้มันเกิดประโยชน์และก็ประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ ขายยาสีฟันปุ๊บนะคะ ขายกาแฟไปด้วยเลย และตบท้ายด้วยเครื่องสำอางใช่ไหม น่าจะเป็นเซรั่มหรืออะไรนี่แหละ ซึ่งบอกได้เลยว่า เอฟ ซี ที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ โอ้โห คือ F กันเยอะมาก ยกมือขึ้นสิคะว่าใครอยู่ในไลฟ์สดเมื่อวาน และก็ได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนไปบ้าง จากที่ไปเอ่อเห็นคอมเมนต์ในหลายๆเอ่อเพจที่เขาพูดถึงเรื่องราวเรื่องอุบัติเหตุนี่แหละ แล้วก็มี เอฟ ซี นะคะเยอะมากเลย คือเขียนว่าเนี่ยได้ไปแล้วยาสีฟันสองหลอดสามหลอดบ้าง คือสบายใจแล้วสุขใจแล้วคือได้ได้อุดหนุนได้ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เห็นไหมคะว่าในท่ามกลางของดราม่าในท่ามกลางของกระแสข่าวที่ บิดเบือนสำหรับในบางในบางเพจบางสื่อทำให้หลายๆคนเข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผิดๆไปแต่นะคะ เอฟ ซี ที่รักผู้ชายคนนี้เขารู้ค่ะนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงและหลายๆคนก็อยู่ในไลฟ์สดวันนั้นซึ่งพอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งและก็ปิดท้ายด้วยการขายของ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจในการอุดหนุนกันสิคะและที่สำคัญน่ะน่าชื่นใจมากๆค่ะเห็น เอฟ ซี เขียนนะบอกว่ายาสีฟันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช้ดีมากโอ้เสียดายมากเลยที่ฟ้าอยู่ที่ต่างประเทศอ่ะคือมันไม่มีตะกร้าให้กดไงคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้า จะให้ เพื่อนๆที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะได้ช่วยจัดการในเรื่องนี้ให้เพราะว่าอย่างแคบหมูก็ให้เพื่อนๆนะคะที่เอ่อที่อยู่ประเทศไทยสั่งแล้วก็ส่งให้คุณแม่ได้ทานแล้วแต่ทีเนี้ยยาสีฟันเห็นเพื่อนๆบอกไม่ได้เพื่อนๆฟ้าหรอกเห็น เอฟ ซี นี่แหละนะคะเขียนกันบอกว่าใช้ดีมากๆเลยส่วนกาแฟ คุณแม่ก็ไม่ได้ดื่มกาแฟนะคะก็น่าจะ แคบหมูแล้วก็ยาสีฟันนี่แหละที่น่าจะได้อุดหนุนอยู่ และก็อย่างเครื่องสำอางเนาะเซรั่มนี่แหละน่าจะเซรั่มเห็นสำหรับคนเป็นสิวอืมเป็นสำหรับคนเป็นสิวและเห็นบอสบิ๊กบอกว่าใช้ดีมากๆดังนั้นถ้าเกิดว่า เอฟ ซี คนไหนที่เอ่อเป็นสิวนะลองดูนะคะเพราะว่าเห็น เอฟ ซี นะที่เขาไปเขียนใต้คอมเมนต์กันก็บอกว่ามันใช้ดีและยาสีฟันนี่หลายเสียงมากๆเลยนะทุกคนหลายเสียงมากๆเลยว่าใช้ดีมากๆลองดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งมาใช้ลองสั่งดูนะคะแล้วก็มาใช้ดูซึ่งราคาก็คบหากันได้แล้วยิ่งเมื่อวานนะคือในไลฟ์สดอ่ะเขาเอามาลดราคาในช่วงในช่วงที่ไลฟ์สดเลยส่วนกาแฟก็เหมือนกันนะทุกคนใครได้ซื้อไปบ้างราคาตกกล่องน่าจะหนึ่งร้อยบาทเองแล้วสามกล่องสามร้อยซึ่งราคาจริงๆมันมากกว่านั้นคืออ่าลดแบบบอสบิ๊กก็แบบตาโตเลยฮะจริงเหรอลดแบบนี้แบบลดแบบนี้หมดตัวเลยนะแต่บังเอิญว่าคือนั่นแหละค่ะ อ่าบางครั้งการตลาดเราจะไปเอาแค่ปริมาณที่มันเอ่อไม่ใช่สิเอ่อราคาที่มันสูงมากแต่ได้ปริมาณน้อยบางครั้งการการ ขายของออกไปมันได้น้อยไง นี่คือคนที่มีหัวการค้ามากๆทุกคนเอาปริมาณแล้วนะคะกำไรอาจจะน้อยแต่ปริมาณที่มันออกไปเยอะมันทำให้ผลิตภัณฑ์มันกระจายสู่ตลาดได้รวดเร็วมากกว่าการที่เราขายราคาที่มันแพงแน่นอนว่ามั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วถูกต้องค่ะแต่โลกของการแข่งขันมันมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายหลายเจ้าดังนั้นอีกหนึ่งลู่ทางในการที่จะ แข่งขันกับคนอื่นได้ต่อสู้กับคนอื่นได้ก็ในเรื่องการมาจัดโปรโมชั่นนี่แหละ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดที่เก่งมากๆท่ามกลางเรื่องราวที่มันปวดหมองนะคะเรื่องราวที่มันมากวนใจเป็นดราม่าเขาสามารถพลิกวิกฤตตรงนั้นแหละให้มันเกิดโอกาสได้เสมอและไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์นะคะพอหลังจากนั้นเขาก็ทำการตลาดธุรกิจอย่างอื่นของเขาเลยโดยเฉพาะฟินคลับเห็นไหมคะว่าทำไมบอสบิ๊กถึงได้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ก็ดูเขาสิคะเขาไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเองเลยไม่เคยย่ำอยู่กับที่และไม่เคยที่จะเอ่อเป็นน้ำเต็มแก้วฉันดังแล้วฉันรวยแล้วฉัน ขายของก็ได้เยอะแล้วก็พอแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแต่ผู้ชายคนนี้นะคะทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองนี่เพิ่งจะเริ่มธุรกิจนับศูนย์ใหม่เลยทั้งๆที่ตอนนี้ แกไปสู่จุดไหนแล้วแต่ แกไม่เคยที่จะ ย่ำอยู่กับที่ไม่เคยที่จะเป็นน้ำเต็มแก้วไงดังนั้นในทุกย่างก้าวในทุกวันมันจะมีโอกาสให้เราคว้าอยู่เสมออยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมองเห็นโอกาสในที่นั้นๆหรือเปล่าแต่ผู้ชายคนนี้เขามองเห็นโอกาสในทุกๆที่และก็ทุกๆวันค่ะ เอาเป็นว่านะคะเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ